สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกม PIGGY เลี้ยงหมูกับเพื่อนนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนไปผสมพันธุ์หมูกันนะครับโดยใช้ปรับยีนแดงนะครับคือปรับยีนใหญ่นั่นเองนะครับแล้วก็ แม่พันธุ์เนี่ยเป็นหมูปริญญานะครับหมู4ดาวนะแล้วก็ไปผสมพันธุ์กับพ่อพันธุ์ที่ผมจะผสมพันธุ์วันนี้ก็คือหมูมดเอ็กนะครับเป็นหมู6ดาวนะซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ผสมพันธุ์เลยนะตั้งแต่มีการอัปเดตหมูใหม่ๆเข้ามาเนี่ยผมยังไม่ได้ลองผสมพันธุ์เลยนะซึ่ง เห็นในกลุ่มเนี่ยก็มีคนบ่นเยอะนะครับว่า ส่วนใหญ่ใช้ปรับยีนแดงเนี่ยบางคนใช้ไป36ขวดเลยนะแต่ว่าได้แต่หมูพวกหมูไฮแลนด์คาวหมู เสือโคร่งที่เป็นหมูเดิมๆครับพวกหมูสตันแมนอะไรอย่างเงี้ยมีคนได้หมู เดิมอ่ะคือเยอะมากเลยนะผมก็เลย ยังไม่ได้ผสมพันธุ์นะครับรอคนบ่นเยอะๆก่อนแล้วก็รอดู feedback ของทางเกมนะครับว่าเขาจะมีการปรับเปอร์เซ็นต์ขึ้นไหมหรืออะไรอย่างงี้ครับก็มีใครรอหมูแจกหรือเปล่าครับก็เหมือนเดิมนะครับชุดนี้ก็คือ ผสมพันธุ์เสร็จแล้วก็แจกเลยนะครับซึ่ง หมูที่ผมเตรียมไว้เนี่ยมีทั้งหมด5ตัวนะครับผมทำการปรับยีนแดงไปที่เรียบร้อยนะครับก็คือ01จนถึง05นะครับแล้วก็เราจะใช้บำรุงครรภ์ด้วยนะครับก็ผสมพันธุ์5ตัวใช่ไหมใช้บำรุงครรภ์ไปอีก5ขวดก็จะได้หมูทั้งหมด10ตัวนะครับคอกผมมันเต็มแค่20ตัวนะครับผมยังไม่ได้ทำการอัพคอกเป็น30ตัวนะแล้วก็ ยังไม่ได้ทำการเพิ่มคอก2คอก3เข้ามานะครับก็มาเริ่มน้องหมูตัวแรกกันเลยนะครับก็คือน้องหมู01นะครับผมจะผสมพันธุ์กับหมูมดเอ็กอย่างที่บอกครับเนี่ยผมทำการปรับยีนสำเร็จแล้วนะครับใช้ปรับยีนแดงนะก็เลือกชนิดพันธุ์ของหมูได้เลยนะครับแล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างนะหมูมดเอ็กนะ ผสมพันธุ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวที่1นะ ไปตัวที่2ได้เลยนะครับ หลังจากที่ผสมพันธุ์ครบทั้ง5ตัวแล้วนะครับเหมือนเดิมที่ผมบอกนะคือผมจะทำการบำรุงครรภ์นั่นเองนะครับก็ จะผสมพันธุ์ ตอนนี้ผมก็ทำการผสมพันธุ์หมูของผมนะครับ ครบทั้ง5ตัวแล้วนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ผมก็จะทำการ บำรุงครรภ์น้องๆหมูกันนะครับก็เดี๋ยวเราไปเร่งบำรุงครรภ์กันเลยนะครับ ก็ได้ทำการบำรุงครรภ์เสร็จแล้วนะครับ น้องหมูทั้ง 5 ตัวนะ ก็ตอนนี้น้องหมูของเราพร้อมที่จะทำการคลอดแล้วนะครับ ผมจะทำการเร่งคลอดเลยนะทั้ง 5 ตัวนะ เริ่มจากตัวที่ 01 กันเลยนะครับ เพื่อนๆคิดว่า จะได้หมูตัวไหนจะคุ้มหรือเปล่าครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย ผมเดาว่าน่าจะได้หมู 4 ดาวหรือเปล่า น่าจะประมาณนี้นะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้หมู ดีๆเท่าไหร่ ได้เป็นน้องหมูปริญญานะครับ น้องหมู4 ดาวจริงด้วย ตัวที่2นะครับ ไปเร่งคลอดตัวที่2กันเลยนะครับ ตัวที่2ก็ยังได้เป็นน้องหมู สตันแมนหรือเปล่า น้องหมูสตันแมนอยู่เลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะว่าช่วงนี้คนบ่นกันเยอะว่ามันค่อนข้างเกลือนะครับ ก็ตัวที่3กันเลยนะครับ ก็ตัวที่3เป็นน้องหมู werewolf นะครับ ก็ตัวที่4กันเลยนะครับ ตัวที่4เป็นหมูป่านะคือ โคกนี้ไม่มีหมูดีๆเลยสักตัวเลยนะ เป็นไปได้ไงอ่ะ ตัวที่5ก็ยังเป็นหมูสตันแมนเหมือนเดิมนะ ก็หลังจากที่เกลือมาทั้งหมด5ตัวนะครับ คือไม่ได้หมู5ดาวมาแม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับ ก็คือมีอาจจะดีสุดคือหมู ปริญญาหรือเปล่า ที่เหลือก็คือมีแต่หมู werewolf หมูสตันแมนหมูอะไรแบบนี้ครับ คือมันเกลือมากๆ เพราะฉะนั้นผมก็จะปรับยีนเพิ่มคือตัว06ไปจนถึงตัว10นะครับ แต่มีบางคนที่เขาเกลือมากๆเหมือนกันแหละ แต่ผมก็เข้าใจอันนั้นคือเขาผสมพันธุ์ไปเยอะมาก เขาใช้ไป30ขวดอะ เขาได้หมูดีๆแค่ไม่กี่ตัวเองนะ รอบนี้คือ เหมือน ให้หมูดาวที่เยอะมากขึ้นอะเพิ่มเข้ามา แต่ก็อาจจะปรับเปอร์เซ็นต์ที่ได้เนี่ยคือลดลงเหมือนกันนะ เหมือนทำให้มันออกยากกว่าเมื่อก่อนเยอะ ขนาดหมู5ดาวยังไม่ได้เลย ตัว09นะตัวสุดท้ายครบแล้ว ก็ปรับยีนครบแล้วนะครับ ก็ เราไปผสมพันธุ์หมูตัวใหม่ๆกันไหมแบบพวก อาจจะไปผสมพันธุ์กับหมูพวกที่แบบว่าที่เขาอัปเดตมาใหม่อะไรอย่างนี้นะ ลองหาดูก่อนว่าเพื่อนผมจะมีหรือเปล่าพวกหมู6ดาว7ดาวอะไรอย่างเงี้ย หมูยมทูตมี2ตัวนะ ก็ ผสมพันธุ์ไปแล้วกันนะครับ2ตัวก่อน ตัวที่2นะ2ตัวแล้วก็เหลืออีก3ตัว9อาจจะผสมพันธุ์กับหมูฟักทองหรือเปล่า หมูผีฟักทองก็ได้ครับ เยอะดี6ผสมไปแล้วเหลือ7ก็เหลืออีกตัวหนึ่งแล้ว1 2 3 4เหลืออีกตัวหนึ่ง6ไปแล้ว8ไปแล้ว9ไปแล้ว10หรือเปล่า หมูผีฟักทองนะตัวสุดท้าย ก็ครบ5ตัวแล้วนะ แล้วก็ไปเล่นคลอดกันเลย06ได้เป็นมด X นะครับมด X ก็คือ อันเนี้ยผสมพันธุ์กับ ผมจำไม่ได้ว่ามันสลับว่ะรู้แต่ว่าเป็น หมูผีฟักทองแล้วก็เป็นหมู ยมทูตนะมี2ตัวนี้แหละ06น่าจะเป็นหมูผีฟักทองนะได้เป็นหมูมด X มา ก็ตัวที่2เลยนะครับ ตัวที่2ได้เป็นหมูเฮลบอยนะครับ ผมอาจจะเร่งโตก่อนนะเพราะว่ามันเหมือนมันอัปเดตช้าเมื่อกี้ขนาดผมให้อาหารแล้วนะคือ ก็ยังมีคนขโมยได้อยู่เลยอะ ก็ ตัวที่2ก็ถือว่าคุ้มนะครับอย่างน้อยก็ยังได้หมู5ดาวอยู่นะแล้วก็ ตัวแรกก็ยังเป็นหมูมดเอ็กนะอันนี้ล็อต2นะแต่ว่า ล็อตแรกก็คือเฟลจริง ตัวที่3เป็นหมูป่าสกาเลตนะครับ รอบ2เนี่ยไม่ค่อยขาดทุนเท่าไหร่แต่รอบแรกคือขาดทุนยับมากนะ ไปตัวที่4กันเลยนะครับ ตัวที่4ก็ ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ ตั้งแต่อัปเดตมาคือเปอร์เซ็นต์ได้อาจจะยากจริงๆอะ แล้วก็ไปตัวสุดท้ายกันเลยนะครับ ตัวสุดท้ายเป็นน้องเสือโคร่งนะก็ รอบนี้ยีนแดง10ขวดคุ้มๆมีแค่หมูมดเอ็กแล้วก็หมูเฮลบอยนะที่เหลือคือเกลือ แบบเกลือมากๆเลยนะเกลือแบบเกลือสุดจริงๆก็เหมือนเดิมนะครับใครที่อยากได้ก็ คอมเมนต์ไว้นะครับว่าอยากได้หมูตัวไหนอะไรอย่างนี้ผมจะสุ่มส่งไปให้นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับไว้มีอะไรอัปเดตใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย